ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ The Original Sharp นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำงานที่ผมทำเป็นประจำนะครับผมก็คือนี่ครับ ก็จะแพ็คใส่กล่องพวกนี้นะครับผมมาซึ่งทำเป็นจำนวนเท่านี้ครับทุกคน ดู ทุกคน โอ้โหโคตรเยอะและแถมยังมีอีกครับ ยังไม่หมดนี่ทำให้ดู โอ้โห รวมๆทั้งหมดนี้ครับผมก็คือ10ถุง เอามาดูครับผมเอาช่วยๆนะผมว่าผมจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาไมค์มาครับผมก็ เสียงฝนมันอาจจะแรงหน่อยนะครับผมก็จะแบบทำสคริปต์ไปบางช่วงผมอาจจะคุยกับคนดูนิดหน่อยนะครับผม อ๋อครับถ้าใครที่อยากให้ผมช่วยก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับทุกคนไปดูเลย เอาละครับขั้นแรกนะครับผมเราก็จะมาเรียงกล่องกันก่อนนะครับผม 1 2 3เฮ้ย เรียง10วันก็คงจะไม่เสร็จหรอกครับทุกคน ถ้าเราไปสู่ความเร็วที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ บานกล่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ดู ก็พร้อมเตรียมตัวทำงานแล้วนะครับผมก็ เราไปสู่ช่วงทำงานกันเลยครับผมทุกคน ช่วงการทำงานของเรานะครับผมก็ผมจะปรับองศากล้องสักประมาณนี้นะผมเพื่อให้เห็นหน้าตาอันหล่อเหลาของผมนะครับทุกคนแต่ฝนเสียงฝนมันอาจจะแรงหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาใหม่มาจริงๆครับ กล่องละ10ลูกนะครับผมก็จะนับ5 4อะไร หัวหน้างานผมเหนื่อยครับผมอยากลาออกครับ ถ้าเป็นงานที่ยากจริงๆเลย ผมก็อยากจะแบบเร่ง speed ให้มันเร็วกว่านี้อีก ถ้าเราไปเร่ง speed ถึงแบบขั้นสุดยอดกันเลยนะครับทุกคนไปดูกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เสร็จแถวแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะไปต่อที่แบบแถวที่2นะครับผมมาไปอย่างแบบรวดเร็วเลยนะไม่รอให้ใครมาแซงได้เลย แบบโคตรเหนื่อยครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม รีบฝากกดไลค์นะครับผมทุกคนกดไลค์นะ กำลังใจให้ผม มาครับภารกิจของเราก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับทุกคนก็ตอนนี้มันก็เหลือไม่เยอะแล้วก็เหลือไม่เยอะแล้ว เสียงฝนก็ตก ทุกคนครับเสียงฝนแบบตกโคตรแรงเลยครับทุกคนผมไม่รู้ว่าน้ำลายผมมันจะโดนหรือเปล่านะครับผมว่า มาครับไปต่อกันที่อันที่3กันเลยครับผมไปเลย ใช้ไม่ได้นะครับทุกคน แล้วก็เราเจอปัญหาแล้วนะบนมีตัวป่วนครับทุกคน
อะไรนะครับสวัสดีครับ
นี่ ไอตัวป่วนครับทุกคนไอนี่มันตัวป่วนนะเอาครับผมเราก็จะไปทำด้วยเอาไปเอาถุงมาหน่อย
สงสัยว่าคนอื่นจะจำสงสัยว่า จำผมไม่ได้แล้วมั้ง
ใครครับเนี่ยฮะ ภูเขาเหรอครับภูเขา นะครับเราไปติดตามเขาได้ที่คลิปนี้ครับคลิปนี้นะทุกคนน่ะ ไปติดตามได้ที่คลิปนี้นะครับผม
ไปติดตามที่ IG เฟซ TikTok
นั่นแหละครับ ยากคนตัดต่ออีก เอาละครับเรามาทำต่อดีกว่าจะไม่เสียเวลานะครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็เสร็จอันที่แพะ แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่าจัดเรียงอันที่3แล้วนะผมว่าจะไปแบบอย่างรวดเร็วแบบเร็วรวดเลยครับผม ไปอันที่4แล้วผมนี่ก็เดี๋ยวผมก็ถ่ายให้ดูเหมือนเดิมนะผมก็ถ่ายให้ดูทุกครั้งนั่นแหละผมจะบอกทำไม เอาละครับเราต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมเพราะว่าแบบฝนมันตกหนักมากแล้วคือเสียงผมอาจจะไม่ชัดนะผมอ่ะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผม
ฝาก IG
ฝาก IG ด้วยได้ครับ IG มันเยอะนะครับ
ฝาก IG Free Fire ฝาก IG แล้วก็เฟซแล้วก็ TikTok
นั่นแหละครับไปแล้วครับผม